เห็นบ่ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องเอฟซี เห็นบ่เนาะ ครับนี่ อู้ย ครับมึงเด้อ สวัสดีครับ พบกับบ่าวหิปแชนแนลอีกเช่นเคยครับ มากับ
วัยรุ่นบ่อดินครับไทยภูธรแชนแนล
ครับผม ครับผม ตามคำขอของเอฟซีครับ เว้าภาษาอีสานเนาะครับเนาะ บ้านเฮาเนาะครับเนาะ จังไอ้ครับเนาะ
เอาอีสาน
เอาอีสานนะ เพิ่นขอว่าให้จุเนื้อ ให้เบิ่งแหน่ พากินจุเนื้อแหน่จั่งซี้นะ
เป็นคนอีสานแท้
ครับ บ่ คนอีสานแท้บ่ เพิ่นว่า
ครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีครับ เลิกงานแล้วก็ได้บรรยากาศดีๆ คึดอยากครับ ก็เลยชวนบ่าวหิปไปซื้อเนื้อมันก็น่าจักบาทเนาะ
ครับผม
มาจุจักบาทมื้อนี้ มื้อนี้สิมาพาพ่อแม่พี่น้อง พาพี่พาน้องกินเนื้อจุแบบอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มีเนื้องัวครับ แล้วก็มีตับ แล้วก็มีผักขี้ริ้วกับคันแทนาครับ
ครับ ผักนะครับ มีหยังแหน่ครับ ผัก
ผักมีหอมรวมครับ มีพริกสด มีแตงครับ แล้วก็มีต้นหอมกับแกล้มนี่แหละครับ นี่ แล้วก็แจ่วนะครับ นำเสนอแจ่วนะครับ
แจ่วครับผม
แจ่วสูตร
แจ่ว
ครับ
สูตรบ่าวหิปนะครับเด้อ ก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ คลิปหน้าก็จั่งสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับ ว่าใส่หยังแหน่ ก็มีเพี้ยครับ เพี้ยก็ไปต้มเรียบร้อยครับ สุก อ๋อ สุก สุกครับ สุก อ๋อ เพี้ย สุกแล้ว อ๋อ บ่เคยเอิ้นอ๋อเนาะ
เพี้ย อ๋อ เพี้ย
ครับ ก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่หอมรวมนี่นะครับ ใส่หมักไอ้หยังก็ผงชูรส ข้าวคั่ว หอมทุกอย่างครับ ขมๆ ครับ บีหน่อยนึงครับ บี
ขมแท้เลยครับ
ครับ เอาลองมันครับ มาลองเบิ่ง
น้ำเก๊กฮวยก่อน น้ำเก๊กฮวยก่อน
โอ้ น้ำเก๊กฮวยบ่ครับเด้อ ครับ น้ำเก๊กฮวยหน้อยนึงครับ
เอาอีพ่อเอาไป
เอาละครับเด้อ สิลองไอ้เนื้อก่อนนะครับเนาะ เนื้อสดๆ ครับ เนื้อสดๆ ครับ
อ่ะ ยก ยกสวยโซ่
สดๆ ครับ นี่ครับนี่
เอียง เอียง
สดๆ ครับ นี่ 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 อู้ สุดยอดครับ แต่ว่ามันคักเลยครับ
เห็นอยู่มื้อนี้
เห็นบ่ครับ เห็นบ่เนาะ พี่น้องเอฟซี เห็นบ่เนาะ ครับนี่ อู้ ครับมึงเด้อ เลียสองนิ้วครับ แซ่บครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวใส่หอมยังไงครับนี่ หอมไหมครับ
อ่ะ เป็นรอบของวัยรุ่นบ่อดินนะครับ วันนี้ เอาเนื้อก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ ปกติแล้วบ่กินนะครับ
ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบเนาะครับเนาะ
นะ
เพิ่นที่บ่กินดิบ
มันต้องตวยอย่างนี้ครับ อีสานบ้านเฮาต้องตวย
อีสานบ้านเฮาครับ ต้องตวยจักหน่อยครับ แม่นแม่นแม่นครับ แม่นนะ เป็นไงเนาะ
โอ้ บ่มีหยังมาเปรียบครับพี่น้อง สุดยอดอาหารอีสานครับ
ลุยแล้วครับเด้อ บัดนี้ลุยเนาะ สุดยอดเลย ลุย ลุย
เอาเลย
อันขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ เพราะว่ามันจังถึงนะครับ นี่ครับ น้องคันนาครับ คันแท้นะครับเนาะ น้องคันคู่ไหม คันแท้ครับ
อุ้ย เอาลูกโดดได้ป่ะ ลูกโดด ลูกโดด โอ้
ปลาโถนะครับเนาะ
คือ
ครับ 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 ครับ
อันนี้บ้องหัน นี่บ่
แม่นๆ
เบิ่งสิหยาบ
น้องคันคู่
น้องคันคู่อีหยังครับ
คันแท้ครับ คันแท้ ครับผม คันแท้
โอ้ บ่าวหิปแชแนลครับ
สุดยอดดีครับ เห็นแต่ไอ้ม่อนอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าอิหยังก็ 30 กีบพันตับเพิ่นว่า ไอ้ทีมงานอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ ขอเลียนแบบน้อยนึงครับ อันนี้ครับนี่ 30 กีบพันตับ
ขมเนาะพ่อเนาะ ขมอำลำ ขมอำลำเนาะ บ้านเฮาอะ
ครับ คือเพิ่นว่าอีหลีครับ 30 กีบพันตับ
เรามาได้ลองตับเลยครับ ตับเลย ตับสดๆ ครับ อู้ย น้ำมันซึมอยู่ ตับเลย
กินดึกๆ อยู่
บ่ใส่ซ้อนนะครับ บ้านเฮาบ่ใส่ซ้อน ใส่มือครับ
ครับ จุ่มมาแล้วครับเด้อ มาแล้วครับเด้อ สุดยอด บ่าวหิปขอสองตอนนะครับเด้อ สองเส้นนะครับเนาะ สองเส้น ฮะ
เบิ้ลเลย
เบิ้ลเลยครับ มันแซ่บนะครับ มันแซ่บ อ๋อ เนื้อมันสดอีหลี แซ่บ ครับผม
สุดยอดครับ
ครับผม
ขาดข้าวเหนียวเนาะ
ขาดข้าวเหนียวครับน้อยหนึ่ง
หวานผักแค่ คือหาตรงนี้อะ มะระขี้นกนำเนาะ
ครับผม
ใช่ไหมครับ มื้อนี้เตรียมบ่พร้อมปานใด มันฉุกเฉินครับ
บ่เตรียมบ่พร้อม ไปตลาดแม่ค้าเพิ่นขายหมด ค้าประจำเพิ่นหมดก่อน ค้าประจำเอาไปหมดครับ
เอาแบบนี้มั้งพ่อ ฮะ แบบห่อลูกโดดให้เบิ่งหน่อยครับ ท่านผู้ชมอยากเบิ่งครับ
มันใส่ไปเลยครับ โดดหนึ่งมาหั่นนี่
<laughs> โอ้ ผมมักตัวนี้เลยครับ โอ้ หวานครับ ผมมักตับ ตับแล้วก็อันต้นหอมกัดเลยนะ อุ้ย
เอาครับ เอา ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ผู้ใดบ่กินดิบเนาะครับเนาะ ครับ อีสานบ้านเฮาก็แนวนี้แหละครับ พ่อแม่เพิ่นพากินเนาะครับเนาะ ครับผม โอ้ แจ่วก็แม่นแซ่บครับ ขมอำลำครับ แซ่บ
บรรยากาศอยู่บ้านครับ บรรยากาศดีๆ ยามมื้อแลง
ครับ
เนื้อสดๆ ครับ
ม่วนได้เลยครับ หอม
เนื้อสดๆ สดว่าแม่นอีสานบ้านเฮามีการมีงานเขาขายเนื้อสด สดคือกันนะครับ สุดยอด
ครับผม
เหงื่อออกครับ แจ่วยังมาเผ็ดได้เผ็ดดีนะ เอาไว้บอกเลยลาเลย กินเบิดอยู่บ่ คลิปแรกบ่เบิดซะ ลาไปก่อน
เอาอันส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ไอ้เอฟซีพี่น้องป้องปายเนาะครับเนาะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
ไผภูธรบ่ไหว
ไผภูธรหรือว่าไอ้วัยรุ่นบ่อดินครับ ไอ้ชื่อช่องเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ฝากติดตามเพิ่นนะครับเด้อ วัยรุ่นบ่อดิน
แล้วก็พร้อมช่องบ่าวหิปแชนแนลด้วยครับ ครับผม เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์
ส่วนผมนี่ไอ้บ่าวหิปแชนแนลครับ ช่องบ่าวหิปแชนแนลครับ
เป็นช่องน้องใหม่นำเลยนะครับ ครับผม หัดเล่นหัดกิน
ฝากเนื้อฝากตัวนำแน่นะครับเด้อ ครับผม อันนี้คือคลิปแรกเนาะครับเนาะ
ฝากติดตามเพจอันทรัพย์สุวรรณชัยด้วยครับ ทรัพย์สุวรรณชัยรับถมที่ด้วยครับ
ทรัพย์สุวรรณชัยนำครับ
ครับ รับถมที่ในเมือง
ครับ
ในเมือง เขตปริมณฑล
ครับ
ขามใหญ่ ห้วยคุ้ม แล้วก็โซนใกล้เคียงนะครับ
ครับ ไอ้เขตอำเภอเมืองเนาะครับเนอะ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลเฮานี่แหละครับ
ครับ มีขุดสระเคลียร์ลิงเนาะ พอเนาะ
ครับ
ได้เบิดครับ ขนย้ายสิ่งของข้ามจังหวัด ครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ตามเพจ
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ ก็ช่องใหม่เนาะครับเนาะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเด้อ
ครับ
ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่มาติดตามนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมก็ในนามบ่าวหิปแชนแนลครับ กับ
ไผภูธรวัยรุ่นบ่อดิน
ครับผมก็ขอกล่าวคำว่า ครับ สวัสดีครับ